ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนของวรดาผ้าคามนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ วันนี้วรดาก็จะได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนำเสนอสินค้าดีๆของวรดานะคะ รีวิวสินค้างามๆให้พ่อแม่ทุกๆวันนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ท่านพ่อท่านแม่ท่านใดที่สนใจสินค้าก็ F ได้นะคะ หรือ add ไลน์หาวรดาผ้าคามได้นะคะ เราจะมีเบอร์ลอยไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ หรือท่านอยากมาที่ร้านวรดาผ้าคามก็ได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ สินค้าของเรามีขายนะคะ แม้แต่เสื้อที่วรดาใส่อยู่นี้ก็มีขายนะคะ แล้วก็สินค้าอยู่ด้านหลังนี่มีครบทุกอย่างนะคะ ท่านสนใจผืนไหนให้วงเล็บแคปมาเลยนะคะ มี ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ที่โชว์อยู่ด้านหลังนะคะ และวันนี้เราจะมารีวิวผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นสวยงามนะคะ เป็นลายอ่าลายหมี่หลงนะคะวรดาเพิ่งได้มาใหม่นะคะ สวยงามนะคะ ทั้งลายเก่าลายใหม่ค่ะเข้ากันนะคะ ลายไหนที่ยังขายได้อยู่วรดาก็สั่งให้แม่กี่ทอทอมาให้ใหม่นะคะ วันนี้เราจะนำมาเสนอนะคะ ในคือ ผ้าหมี่คั่นนะคะ ผ้าหมี่คั่นผ้าคามแท้ย้อมคามของสกลนครนะคะ จากผืนละแปดร้อยเก้าสิบหรือเก้าร้อยเราไม่ขายเราขายเพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาเลยนะคะ สินค้าเรามีดีพร้อมขายนะคะ อันนี้เป็นลายเอสนะคะเพิ่งได้มาใหม่นะคะวรดาสั่งทอมาใหม่เลยนะคะ สินค้าตัวนี้สั่งทอมาใหม่เลยนะคะลายเอสลายลายสวยนะคะลายสวยนะคะ จากผืนละเก้าร้อยเราไม่ขายวรดาขายเพียงผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้มีอยู่สองผืนนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ แต่ความยาวจะมีเผื่อเหลืออยู่แล้วนะคะ คุณแม่กี่โทบางทีก็ท่านก็เหลือท่านก็จะไม่ตัดทิ้งนะคะ แถมออกไปอยู่แล้วนะคะ number หนึ่งนะคะวรดาขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ อยู่ในนี้มีสองผืนนะคะ แต่ถ้าท่านต้องการผืนเดียวก็ได้นะคะวรดาจะตัดให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นลายหมี่คั่นนะคะ หายากมากเนื้อแน่นสวยผ้านิ่มนะคะ ย้อมคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท number หนึ่งในนี้มีอยู่สองผืนนะคะ ยังไม่ตัดออกจากกันเลยนะคะวรดาก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ ท่านต้องการผืนเดียววรดาก็ยินดีที่จะตัดให้ท่านนะคะ สวยงามนะคะ เป็นผ้าลายเอสนะคะ สวยนะคะ ตัดเสื้อก็ได้ตัดผ้าซิ่นก็สวยนะคะ number หนึ่งนะคะ ตัวนี้ number หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ number สองนี้ก็สวยนะคะ number สองนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้สวยงามนะคะ ลายนี้ตอนนี้มีอยู่สองผืนนะคะ แต่ว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ คือคุณอ่าคุณน้องนะคะ คุณน้องทองจันทร์นะคะ อยู่ที่อำเภอวานอนสั่งไปแล้วนะคะ สั่งให้ตัดอ่าเป็นผ้า ไออะไรนะเป็นกระโปรงหางปลาสวยนะคะ ลายที่จะตัดกระโปรงหางปลาสวยได้จะจัดให้น้องเขานะคะ ก็แสดงว่าเหลืออยู่หนึ่งผืนนะคะ ท่านจะเอาอันไหนก็ได้นะคะ สินค้าเรามีจริงนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสวยนะคะ ลายงามมากนะคะ ลายหมี่ขั้นนะคะ ลายหมี่ขั้นผ้านิ่มนะคะสีตะกอนะคะ สวยค่ะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะวรดาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะแบ่งหนึ่งผืนก็ได้นะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวนี้เป็น number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ เป็นหมี่ขั้นเลยนะคะ สวยงามนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้คือ number สองนะคะ ต่อมาเป็น number สามอันนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะ แต่ละลายสวยค่ะ ลายงามมากนะคะ เป็นสีเข้มนะคะ รับประกันเลยนะคะ สีสันงามค่ะ สีเข้ม สวยงามเป็นคามแท้ของสกลนครเลยนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number สามนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เนื้อผ้าแน่นมากนะคะ แน่นงามงามนะคะ ขายในราคาพิเศษเพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เมื่อก่อนนะคะ สินค้าพวกนี้ขายผืนละเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีนะคะ บางเอฟบางอ่าบางเพจก็ยังขายอยู่นะคะ แต่เราก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความพอใจแต่ละคนแต่ละอ่าแต่ละเพจนะคะจะขายเท่าไหร่เราไม่ก้าวก่ายกันนะคะ แต่สำหรับวรดาผ้าครามเอานิดเอาหน่อยพออยู่ได้นะคะ ช่วยแม่ขี่โทนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ number สามผ่านไปนะคะ ต่อมาอันนี้เป็น number สี่นะคะ เป็นลายเหมือนกันนะคะ ลายหมี่ขั้นเหมือนกันสวยสวยนะคะ เอฟ ซี ค่ะเห็นไหมคะ งามมากเลยนะคะ ลายหมี่ขั้นนะคะ ลายหมี่ขั้นไอ้นี้ก็มีสองผืนเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ รีบ add ไลน์มาเลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านบนให้นะคะ number สี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์มาเลยนะคะ number สี่นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขาย number สี่จ้า สวยจริง ๆนะคะ เนื้อผ้าซื้อไปแล้วไม่ขาดทุนนะคะ สินค้าแล้วก็ไม่เสียความรู้สึกด้วยนะคะ เพราะสินค้าของวรดาวรดาจะคัดมาทุกผืนเลยนะคะ เราจะทำให้ไม่ให้พ่อแม่พี่น้องเสียความรู้สึก ซื้อไปแล้วก็ภูมิใจและดีใจที่ได้รับสินค้าสมดังปรารถนานะคะ คนเราทุกคนทุกคนซื้อสินค้าก็อยากได้สวยงามทุกๆคนนะคะสำหรับวรดาก็จะจัดสรรให้พ่อแม่พี่น้องอ่าสวยงามนะคะ สวยงามตามความจริงนะคะ วรดาเป็นคนซื่อตรงนะคะ ขายตรงหน้าปกนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าผ่านไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ Number สี่และเราก็จะมีตัวนี้เป็นผ้าคามสี่ตะกอเลยนะคะ สวยสวยนะคะ ปกติแล้วพวกนี้จะขายไม่ได้นะคะ ราคานี้ แต่ช่วงนี้ฤดูดำนานะคะ กลุ่มแม่กี่ทอก็ต้องการขายสินค้าต้องการเอาเงินไปใช้ไปจ่าย ก็เลยมาลดหลั่นให้วรดาขายถูกกว่าหน้ากี่ด้วยนะคะ ตัวนี้ถูกจริงๆนะคะ ขายราคาเพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบปกติรุ่นนี้ขายไม่ได้นะคะ ต้องขายเก้าร้อยบาทนะคะ แต่วรดาขายพิเศษให้ละเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท โอนก่อนเหมือนเดิมแล้วก็ค่าส่งรอบละห้าสิบบาท ไม่ใช่ผืนนะคะ รอบค่ะ ท่านจะเอากี่ผืนก็โอเคอยู่ในห้าสิบบาทนะคะ เราขอยกเป็น number ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะตัวนี้สีตะกอผ้าเข้มนะคะ อันนี้มีหนึ่งผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ รีบแคปเลยค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายสวยนะคะ อันนี้ค่ะ สวยงามงามจริงๆนะคะ สินค้างามมากนะคะ ลายงามงามตัวจริงยิ่งสวยนะคะ เนื้อผ้าแน่นนะคะ ตัวจริงยิ่งสวยค่ะ ตัวจริงสวยงามมากนะคะ สีครามเข้มนะคะ สีครามเข้มไม่ใช่สีดำนะคะ สีครามเข้มนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะมาอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้ผืนนี้อันนี้สวยนะคะ อันนี้เป็นลายเสียบนะคะ เรียกว่าลายเสียบนะคะ เป็นลายเสียบนะคะ บวกลายเม็ดรวงข้าวนะคะ สวยนะคะ ลายเสียบนะคะ ลายเสียบงามนะคะ ปกติตัวนี้ก็ต้องขายอยู่เก้าร้อยแต่เราขายในราคาพิเศษกันเอง เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ พ่อแม่ท่านใดสนใจรีบ add เลยนะคะ รีบแคปแล้วโทรหาวรดาเลยนะคะ ขายในราคาพิเศษเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอยกเป็น number หกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number หกนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ขายในราคาพิเศษเพื่อช่วยกลุ่มแม่กี่ทอนะคะ ทุกคนก็ต้องการเงินหมุนเวียนในครอบครัวนะคะ มีภาระลูกหลานเรียนหนังสือนะคะ ทุกอย่างเป็นรายจ่ายทั้งหมดเศรษฐกิจตอนนี้ก็ยิ่งอะไรก็แพงนะคะ เราก็ขายในราคาพิเศษเพื่อจะได้เงินไปกินไปใช้นะคะ เพื่อคุณแม่กี่ทอและเพื่อเราด้วยนะคะวรดาก็ต้องอาศัยแม่กี่ทอนะคะ ถ้าแม่กี่ทอไม่ผลิตสินค้ามาวรดาก็ไม่มีขายนะคะ โอเคแล้วนะคะ ผ่านไปนะคะ number หกต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นลาย S ครึ่งท่อนนะคะ ลาย S ครึ่งท่อน ปกติ S ครึ่งท่อนนี่ก็ขายเต็มเหมือนกันนะคะเก้าร้อยบาท แต่วรดามาลดหลั่นลงเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกัน อันนี้ลาย S นะคะ ลาย S นะคะ ลาย เอส นี่งามนะคะ ตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะ ลายนี้เพราะว่าลาย เอส ไม่เยอะ บางทีถ้าลาย เอส เยอะไปก็ไม่สวย เราเราเราต้องไปตัดที่มีช่องว่างด้วยนะสวยนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นผ้าชุดมันจะมีสีพื้นผสมนะคะ แล้วก็ไปตัดแยกแต่งได้ แต่อันนี้ผ้าผ้าผืนนะคะ ผืนเดียวไม่มีผ้าสีเราก็เลยเป็นครึ่งท่อนนี้สวยค่ะ เวลาไปตัดเสื้อคลุมนะคะ สวยงามมากเป็นทางเชิง อันนี้ก็เป็นทางคอทางปลายแขนได้นะคะ ได้หนึ่งตัวนะคะ ตัดผ้าซิ่นยิ่งงามมากนะคะ ตัดผ้าซิ่นนะคะ สวยงามจริงๆนะคะวรดาเตี้ยค่ะ เตี้ยมากเลย <laughs> เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แคปเลยนะคะ สินค้าลายนี้ยังอยู่ผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะยังลายอยู่ผืนเดียวนะคะ สินค้าของเรามีจริงนะคะ ยังอยู่ผืนเดียวนะคะ ผืนนี้นะคะ สินค้าของเรามาใหม่เรื่อยๆนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้ก็ลายมาตรฐานนะคะ งามเป็นผ้าซิ่นก็สวยนะคะ ลายนี้งามมานะคะ สวยนะคะ เป็นลายผีเสื้อน้อยนะคะ ตัวนี้ผีเสื้อน้อยนะคะ ลายผีเสื้อน้อยดูเชิงสิคะสีเข้มงามมากนะคะ สวยจริงๆ ลายงามมากนะคะวรดายกเป็น number แปดในราคาเดียวกันนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ รีบแคปเข้ามาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าเรามีโอเคนะคะ วันนี้เรานำมาเสนอนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขายในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เราก็มีสินค้างามๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะ ต่อมานี่ก็สวยสุดๆ เป็นลายสะเก็ดคำนะคะสะเก็ดคำลายสะเก็ดคำปกติไม่มีใครขายนะคะ ราคานี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยแต่วรดานำเสนอขายให้พ่อแม่พี่น้องเพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ดูลายสะเก็ดคำงามมากนะคะ ลายสะเก็ดคำสวยค่ะ เนื้อผ้าแน่นสีตะกอสีเข้มนะคะวรดาขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ขอยกเป็น number เก้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ number เก้านะคะ number เก้าค่ะ number เก้าสวยงามทุกผืนนะคะ เนื้อแน่นเนื้อหนานะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปเข้ามาเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้เป็น number เก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยนะคะ number เก้าสวยงามจริงๆนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นลายสะเก็ดคำนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ลายสะเก็ดคำนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ของจังหวัดสกลนครแท้แน่นอนเลยนะคะ ไม่ใช่ของจังหวัดอื่นนะคะ คามก็ของสกลนครนะคะ ที่อำเภออากาศอำนวยนะคะ จะมีกลุ่มแม่บ้านหลายกลุ่มนะคะ ที่ทอผ้านะคะ อยู่ที่อากาศอำนวยนะคะ และลายนี้ก็เป็นลายนางเอกเหมือนเดิมนะคะ เรียกว่าเป็นลายนะคะ ลายดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลนะคะ ตัวนี้ลายดอกพิกุลงามมากนะคะ ลายดอกพิกุลเครือคามนะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะ ดอกพิกุลเครือคาม ปกติต้องขายเก้าร้อยนะคะ แต่วรดาก็มาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ลายนี้สวยเป็นลายเอกลักษณ์เลยนะคะ ลายพิกุลนะคะ พิกุลนะคะ สวยนะคะ ขอยกเป็น number สิบค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบ add มาเลยนะคะ แคปไว้เลยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลายดอกพิกุลนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวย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 นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายจ้า number สิบแล้วนะคะ number สิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงโอเคนะคะ และต่อมาเป็น number สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็นลายนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่ดูดีๆนะคะ งามสีเข้มนะคะ ลายงามลายตานะคะ ลายตาปลานะคะ ตัวนี้ตาปลาเฉลียงนะคะ ถ้าต้องดูเป็นตาปลาเฉลียงนะคะ ลายตาปลาเฉลียงนะคะ ขอยกให้ในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เก้าร้อยไม่ขายขายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แม่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ หรือโทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ตัดเสื้อคลุมก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็สวย ตัดเป็นกระโปรงต่อหัวรูดก็งามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้เลยนะคะ สินค้างามแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราจะเป็นผ้าซิ่นนะคะหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ผ้าซิ่นหนึ่งคูณสองเมตรทั้งหมดนะคะ ที่วรดายกวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ add ไลน์จากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด ที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็เข้ามาดูมาชมมากดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube น้อยๆ หรือฝากสินค้าของวรดาผ้าคามอยู่ในหัวใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ เพราะว่าวรดาค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ท่านใดต้องการอะไรก็โทรหาแล้วก็บอกรายละเอียดวรดานะคะ วรดาจะ ทำให้ท่านได้นะคะ เท่าที่เรามีเวลานะคะทำสุดความสามารถของวรดานะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและเมตตาวรดาผ้าคามจ้า วันนี้หลานสาวไปโรงเรียนค่ะ น้องอองฟองไม่มีใครอยู่ช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ